แฟนมิตครั้งแรก ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวานนี้นะคะ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาก็มีงานแฟนมิทติ้งครั้งแรกของยุ้งข้าวพาเพลินค่ะ ก็จะมีน้องๆนะคะของค่ายยุ้งข้าวจะมีน้องลีโอ น้องซัน น้องฟอร์ม น้องแก้มนะคะ ที่ได้มาร่วมกันสร้างความสนุกอย่างใกล้ชิดกับแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับค่ะ โพสต์จากห้องข่าวบันเทิง แฟนมิทติ้งครั้งแรก ยุ้งข้าวพาเพลิน บุกไปเยือนโหน่ง Coffee เมื่อวานนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องศิลปินจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด ลีโอ ซัน ฟอร์ม แก้ม ได้พาแม่ๆแฟนคลับกว่า สามสิบ คนไปร่วมทำกิจกรรม ยุ้งข้าวพาเพลิน ซึ่งเป็นแฟนมิทติ้งครั้งแรก งานนี้บุกไปถึงโหน่ง Coffee โหน่ง Coffee จังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นธุรกิจใหม่ของพี่โหน่งชาชาชา แน่นอนว่างานนี้พี่โหน่งและพี่นกภรรยาไม่พลาดที่จะออกมาต้อนรับมอบความสนุกแบบสุดพิเศษให้แม่ๆ แถมโชว์เต้นเพลงไก่ไก่อีกด้วย ส่วนกิจกรรมนั้นก็เขาเปิดโอกาสให้แม่ๆนะคะ บ้านละสิบท่านค่ะมาร่วมสนุก กิจกรรมมีเยอะมากๆเลยนะคะ และงานนี้นะคะเขาก็ยังเปิดโอกาสให้น้องๆนะคะ ได้ฝึกทักษะในการพูดนะคะ การเป็นพิธีกรเพื่อต่อยอดในอนาคต ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะคะ แม่ๆท่านใดที่อยากชมความสนุกเต็มๆ สามารถติดตามชมได้ในรายการยุ้งข้าวพาเพลิน ทุกวันศุกร์หนึ่งทุ่ม ทางช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็รอชมนะคะ งานนี้พลาดไม่ได้ค่ะ ต้องรอชมแน่นอนค่ะ เพราะน้องๆทั้งสี่คนได้ร่วมกิจกรรมนะคะ เล่นเกมกับแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตด้วยเนาะ ก็น่าสนุกมากๆค่ะ รอชมค่ะ ทางช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ห้องข่าวบันเทิงไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ